หวัดดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับผู้สาวทบเนาะค่ะ ผู้สาวทบก็ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ มื้อนี้ผู้สาวทบก็สิมาเฮ็ดอาหารหากินยากมากเลยค่ะ ของโบร่ำโบราณเนาะค่ะ ช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดเนาะค่ะ รอบที่สาม ก็ไอ้พี่น้องต้องระมัดระวังเด้อค่ะ ปลอดภัย save save ตัวเองไว้ซะก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดช่วงนี้มันร้ายแรงมันอันตรายค่ะ มันอันตรายหลายค่ะ ก็ไอ้ซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดเนาะค่ะ บ่จำเป็นก็บ่ต้องไปตลาดหรอกค่ะ ตลาดก็ เอ่อ ถ้าไปก็ต้องระมัดระวัง ซื้อนำบ้านนำหยังเรากับข้าวบ้านนอกบ้านนอกเราเยอะแยะค่ะ เพิ่นก็มาขายถึงบ้านน่ะค่ะ มื้อนี้ผู้สาวทบก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะ อาหารหากินยากที่สุดของโบร่ำโบราณค่ะ ก็เห็นมีปลาทูมีหยังน่ะค่ะ เนี่ยค่ะ พระเอกคือสาหร่ายอีสานเรานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าบ้านเราเอิ้นเทา ภาคกลางก็สิเอิ้นสาหร่ายบ่ ก็บ่รู้คือกันค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ เทานี่มันเกิดอยู่ในน้ำสะอาดเดะค่ะ บ่แม่นน้ำสกปรก คันมันซั้นมันก็สิบ่เกิดให้ค่ะ เป็นน้ำที่สะอาดมันถึงจะเกิดค่ะ เอ่อ เราก็มาเฮ็ดกินเนาะค่ะ เฮ็ดวิธีพ่อแม่พาเฮ็ดกินตั้งแต่ ตั้งแต่น้อยน้อยจำได้อยู่ค่ะ เคยกินอยู่ ก็มาป่นมาหยังใส่น่ะค่ะ ก็มีหยังแหน่ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาลาบเทาเนาะค่ะ กินแซ่บแซ่บเลยค่ะ ลาบใส่ปลาทูเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เทา อันนี้ไอ้ผู้สาวทบยังบ่ทันได้หั่น ไอ้ก็สิ อั่น เฮ็ดสุกเนาะ ลวกสักหน่อยหนึ่งค่ะ ก็สินี่ค่ะ มีเทาเนาะค่ะ ก็สิปลาทูนี่ก็สิเอาไปป่นค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อปลาทูสิใส่มื้อเทามีบ่หลายก็สิใส่แค่สองตัวน่ะค่ะ ต้มป่นเนาะ ก็สิบอก อ่า วิ ไอ้เครื่องมันก่อนนะคะ เครื่องใส่มันเนี่ยค่ะ ก็มีถั่ว ถั่วฝักยาวเราน่ะค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ชิ้นน้อยน้อยฝอยๆเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็ตะไคร้ ต้นหอม เนี่ย บักเขือขื่น บักเขือขื่น มะเขือพวง บักแข้ง เนี่ยค่ะ มาหั่นไว้ ผู้สาวทบหั่นแล้วเนาะ มีเขือขื่น เขือพวง ถั่วฝักยาว ตะไคร้ ต้นหอม มาหั่นเนาะค่ะ เครื่องปรุงมันก็เนี่ย น้ำปลาร้าเฮาสิต้มน้ำปลาร้ากับปลาทู ซะก่อนป่น ซะก่อนค่ะมีพริก มีพริกป่นเนี่ยค่ะ ใส่บักพริกป่นเด้ เอ่อข้าวคั่ว ก็คั่วเองเนาะมันจั่งหอมเนาะค่ะ มีผงนัวค่ะ แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ผู้มักก็ใส่หลายก็แซ่บหลายค่ะเกลือ ค่ะ น้ำปลาค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวผู้สาวทบสิไปต้มปลาทูก่อนเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง ต้มปลาทูแล้วก็สิป่นปลาทูก่อน นี่นี่ค่ะ ก็แกะปลาทูมาสองตัวได้เท่านี้ค่ะ เราใส่หัวหอมซะก่อนเด้อค่ะป่นธรรมดานี่ล่ะป่นปลาทูตำให้มันสิแหลกๆเอาก้างออกแหน่เด้อค่ะ นี่ ป่นคือป่นปลาเฮานี่ล่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ เราใส่น้ำซะก่อน น้ำ นี่ค่ะใส่น้ำซะก่อนนี่ป่นปลาทู ใส่น้ำ เดี๋ยวฉันสิเทมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ค่ะใส่พริกป่น พริกป่นลงไปนี่ อืม ใส่ผงนัว นิดนึง เราใส่น้ำปลาร้าแล้วเราใส่เกลือหน่อยนึงอย่ามันเค็มค่ะ นี่ค่ะคนๆก่อน ป่นคือป่นปลาเรานี่แหละ เนี่ย เนี่ย ใส่พริกป่นเนาะ เนี่ย บาดนี้พี่น้องไอ้ไอ้นี่ สาหร่ายไอ้เทาเฮาเนี่ยมันสิยาวเนี่ยค่ะ มันสิเส้นยาว เดี๋ยวตัดซะก่อนเนาะ เดี๋ยวผู้สาวทบตัดก่อน ต้มน้ำสักหน่อยหนึ่งก่อน เนี่ยค่ะ ตัดให้มันเป็นชิ้น บ่ให้มันยาวนะคะมันยาวแล้วมัน บ่ปากเฮา เนี่ยสะอาดสะอาดค่ะละต้องไอ้เอามาจากอัน บ่อจากสาแล้วก็มาล้างดีๆเด้อพี่น้อง ล้างดีๆล้างได้หลายน้ำมันสะอาดอยู่ดอกเบิ่งติล่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ คือเส้นไหมนี่ ไอ้ไผบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้อค่ะแซ่บคือกัน เนี่ย แล้วถ้าบอกก็สิเอาไป เอาเงินไปซื้อ เงินอยู่ในกระเป๋านี่ไปซื้อขนม เนี่ยพี่น้องเฮาป่นแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะก็ได้ป่นปลาทูเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้น้ำเดือดแล้ว ลางคนเพิ่นก็บ่ลวกเด้อค่ะสาหร่ายไอ้นี่ไอ้เทาไอ้นี่ผู้สาวเทาบ่ขอ ลวกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นิดเดียว เนี่ยค่ะ นี่ก็ลวกกับอันนี้มันเฮาจังกรองออก กรองน้ำออกเนาะค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วค่ะเรียบร้อย นี่ค่ะ กรองออกมาก็ได้จั่งซี้ ลวกนิดเดียว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ กินผู้เดียวเด้อค่ะ มีแต่พ่อใหญ่อ้วนเลากิน ผู้สาวทอบอก็กินอยู่แต่ก็กินบ่หลายเนี่ยเฮาไอ้ไอ้ป่นปลาทูเรียบร้อยแล้วเป็นหยังจั่งใส่น้ำหลายเพราะว่าเฮาใส่ผักลงไปอีกมันก็หลายนะค่ะ เนี่ย ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริกป่นใส่หยังเรียบร้อยแล้ว ลงไป เฮาก็เอาผักลง นี่ นี่ก็ถั่วเนาะเอาถั่ว นี่ถั่วลงบักเขือขื่น ตะไคร้ ลงไปเนาะ อ่ะ เรียบร้อย อืม อ่ะผู้สาวทบก็ลืมใส่ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว นี่ล่ะ ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วก็หอมหอมเนี่ยเขาเอิ้นลาบเทาค่ะพี่น้อง พ่อแม่พาเฮ็ดกินแซ่บเด้พี่น้อง คนให้มันเข้ากัน เห็นบ่พี่น้อง สิตักให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัด เดี๋ยวผู้สาวทบชิมเบิ่งก่อนเด้อ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บพอดีเลย บ่บ่เค็ม นัวพอดี คนก่อนเด้อค่ะ เสร็จสิ้น เดี๋ยวผู้สาวทบชิมก่อนเด้อ อืมแซ่บเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้อง รสชาติพอดีพอดี บ่ต้องกินกับข้าวก็ได้ค่ะสดกิน เอาไปเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้องมันมีประโยชน์หลายอย่างเลยเด้อค่ะ แซ่บ อันนี้ก็ คือ ลาบเทา ของภาคอีสานเฮาเนาะค่ะ ไปเฮ็ดกินแซ่บเป็นตาหน่ายค่ะ ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะที่ช่วยกดติดตามผู้สาวทบนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะหวัดดีค่ะ